สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า หลังจากที่ยายพินไม่ได้เปรียบบอนมาหลายวันแล้วเนาะ บางทีชื่อบอนตอนนี้เขาก็สับสนสับสนนิดหน่อยนะจ๊ะ บางทียายพินก็อาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้าง ก็ขออภัยในที่นี้นะจ๊ะ ความรู้ที่ยายพินได้มาไม่ได้มาจากหนังสือจ้ะ จะได้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่ายายพินได้บอนมาจากเขา มันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างจ้ะ ถ้ายังไงยายพินก็ขอกราบขออภัยนะจ๊ะในที่นี้ก่อนเลย แต่นี้ที่ยายพินจะมาให้ดูวันนี้คือ บอนสีในนามเจ้ากรุงอังวะจ้ะ กาบเขาแห้งมาแปะ ไม่ใช่เขาเสียนะจ๊ะเนี่ย บอนในนามเจ้ากรุงมีหลายเจ้ากรุงนะจ๊ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงลงกา เจ้ากรุงเดนมาร์ก ที่เราเคยได้ยินกันนะจ๊ะ หลายเจ้ากรุงจ้ะ แต่นี่คือเจ้ากรุงอังวะ ถามว่าเขาสวยไหม สวยจ้ะ สวยงามมาก น่ารัก เจ้ากรุงอังวะ อันนี้ยายพินได้มาจากตลาดนัดสิงห์บุรีนะจ๊ะ ตอนที่ยายพินซื้อมามีแค่สองต้นนะนี่ยายพินก็มาเรียบ เลี้ยงดูแลประคบประหงมป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนม มีมาสองใบสามใบจ้ะ มาป้อนน้ำป้อนนมจนตอนนี้ได้ได้ได้สี่ต้นแล้วจ้ะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นละ น่ารักมาก ดูน้องนะ น้องไม่ได้แล้วต้องเรียกท่านดิ เพราะเป็นถึงเจ้ากรุงเนี่ย ลักษณะใบนะจ๊ะ ถามว่าเจ้ากรุงอังวะจะเหมือนอะไร เหมือนหงเหินจ้ะ นี่ยายพินได้มาในน้ำหงเหิน ก็ยังสงสัยอยู่นะเนี่ยหงเหิน เขาเลี้ยงคนละพื้นที่กันหรือเปล่า ยายพินเคยมีหงเหิน แต่ไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้จ้ะ หงเหินเขาจะแบบ เข้มแข็งอันนี้จ้ะ อันนี้ยายพินเห็นหน้าตายายพินก็ยังสงสัยอยู่ว่าใช่หงเหินหรือเปล่า แต่ถ้าผิดพลาดยังไงยายพินก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ แต่ความรู้สึกของยายพินว่าหน้าตาเขาคล้ายกันนั้นเนี่ย ระหว่างหงเหินกับ เจ้ากรุงอังวะเนี่ย เห็นไหม มีความใกล้เคียงกันอยู่ แต่ว่า ดูเจ้ากรุงอังวะ เจ้ากรุงอังวะต้องมีปีกอย่างนี้นะจ๊ะเนี่ย มีแข้งมีปีกเป็นบอนกาบจ้ะ บอนกาบไม่ใช่กาบสาธุสาธุ หรือไม่ใช่กาบกับกับกับแบบเป็ดนะจ๊ะ จะเป็นกาบแบบผักกาดขาวอย่างนี้เลยจ้ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาจะเป็นกาบเป็นหูอย่างเงี้ย เนี่ยหนึ่งใบนะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่คือเจ้ากรุงอังวะ เป็นบอนกาบแล้วมีแข้งจ้ะ แต่ว่า บอนกาบไปเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมได้จ้ะแต่ความสวยงามเขาจะสู้เลี้ยงในตู้ไม่ได้จ้ะบอนกาบเนี่ยเขาจะมีความบอบบางมากกว่าบอนที่ว่าเป็น เป็นอย่างนี้นะเนี่ยเป็นเป็นก้านอย่างเงี้ย ถ้าเป็นก้านกลมๆอย่างเงี้ยยิ่งก้านดำๆนะโอ้โหแข็งแรงมาก ยิ่งดำยิ่งแข็งแรงยิ่งเข้มแข็งจ้ะ ยายพินก็เลยอยากให้ดูว่าจะเนี่ย ข้อต่างกันนะจ๊ะแล้วก็หน้าหนาวจะเลี้ยงบอนกันยังไงนี่ยายพินเริ่มเริ่มไม่นี่แล้วนะ เริ่มปรุงดินเริ่มผสมดินใหม่บอนหน้าหนาวว่าเขาจะขาดความอบอุ่น โดยที่ว่าถ้าเรากลัวเขา ยุบหรือกลัวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องบำรุงดินเติมดินให้เขาให้เต็มให้หมดนะจ๊ะ ตอนนี้ยายพินไล่เติมดินละ เติมดินแล้วก็เพิ่มปุ๋ยละลายช้าให้เขาสักหน่อยหนึ่งถ้าเขายังมี มีอาหารนะมีน้ำมีอาหารกินอยู่เขาจะไม่ยุบจ้ะ เนี่ย นะเมื่อคืนบ้านยายพินก็ลมตึงๆลมหนาวมาวอยๆแล้วจ้ะ เนี่ย ข้อควรปฏิบัติของเราเลยไม่ต้องอะไรมากจ้ะ เติมน้ำเติมดินให้ให้สมบูรณ์สมบูรณ์อย่าให้เขาขาดน้ำขาดดินนะ ถ้าเขาขาดน้ำขาดดินเมื่อไหร่นะ บอนเขาก็จะโผเพโผเพแล้วเขาก็จะทิ้งใบจ้ะ ทิ้งใบเราไม่ต้องกลัวเราเอามาล้างหัวปลูกใหม่ได้เลยจ้ะล้างหัวปลูกใหม่บำรุงใหม่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นทันทีเลยจ้ะไม่ไม่มีข้อเสียหายอะไรเลยจ้ะ ยิ่งยุบยิ่งดียุบจับผ่ายุบจับผ่าเป็นการลงโทษเลย นี่เนี่ย แล้วข้อดีของอากาศหนาวรู้ป่ะเพราะอะไรยายพินชอบบอนจะออกดอก บอนน่ะถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่จากหน้าฝนมาแล้วพอถึงฤดูหนาวปุ๊บเนี่ยเขาสมบูรณ์เต็มที่เขาก็จะออกดอกเห็นไหมเนี่ย เริ่มออกดอกแล้วตอนนี้เราก็เริ่มผสมเกสรบอนแล้ว ผสมเกสรบอนยากไหมไม่ยากแล้วเขามีคลิปให้ดูกันเยอะมีคนทำให้ดูเยอะแยะยายพินยังเคยทำเลยจ้ะ แต่ขอบอกว่าที่ยายพินทำนะมัน มันก็ไม่ใช่ว่าให้ทำตามนะแต่ว่ายายพินทดลองทำแล้วมันก็ผ่านมั่งไม่ผ่านมั่ง แล้ว หน้าฝนนะผสมเกสรนะ ถ้าวันไหนอากาศชื้นๆฝนตกบ่อยๆอ่ะ เขาจะติดไม่ทั้งดอกจ้ะ ติดเป็นบอนฟันหลอเลยจ้ะเดี๋ยวยายพินพาไปดูไม่ต้องดู เสียเวลา คุยใหม่ดีกว่า แล้วถามว่า เลี้ยงไม้เลี้ยงยังไงให้รอดหน้านี้เลี้ยงยังไงให้รอดเลี้ยงยังไงไม่ต้องให้รุ่งนะจ๊ะแค่ให้รอด ให้เราผ่านแบบ การล้มล้มล้มลุกคุกคานนะนะอย่าไปเลี้ยงไม้หน้าเดียวจ้ะสมัยก่อนเนี่ยถ้าคนหลายหน้าคบไม่ได้ แต่สมัยนี้คนหลายหน้าคบได้จ้ะถ้าเราเลี้ยงไม้หน้าเดียวปุ๊บอ่ะ มันก็มีขึ้นมีลงมีลงมีขึ้นน่ะ เลี้ยงไม้หลายหน้าไม่ใช่หลายต้นไม้หลายหน้าคือฉันเลี้ยงสีแดงสีเขียวสีขาวสีม่วงอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะจ๊ะไม้หลายหน้าของยายพินในที่นี้หมายถึงว่าเนี่ยไม้เถา แล้วก็ไม้ พวกอะโลคาเซียไม้ไม้ที่ว่าแตกหน่อแตกไข่แตกอะไรเป็นตระกูลบอน อะโลคาเซียโคโลคาเซียอะไรอ่ะซิงโคเนียมอะไรแล้วแต่นะภาษาอังกฤษทั้งหลายนะแต่ว่า เป็นไม้เถาอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงหลายๆอย่างอะเราจะรอดจ้ะ พออย่างนั้นถูกเราก็จะมาทำอย่างนี้เพราะไม้อะถ้าถ้าถึงขาลงปุ๊บมันถูกอะเราก็จะขายไม่ได้จ้ะ ขายได้น้อยและช้าจะนิ่ง แต่ถ้าเกิดเราไม้เลี้ยงไม้หลายทางไม้หลายตัวเนี่ย พอตัวนั้นนิ่งตัวนี้เราก็ได้ขายนะเห็นไหม ขณะที่ยายพินทำบอนสีอยู่ยายพินก็ซื้อไม้ตระกูลพวกนี้มาทิ้งไว้เนี่ย จากยอดเดียวเนี่ยเขาแจกเป็นสามยอดสี่ยอดห้ายอดหกยอดเป็นสิบยอดเลยเนี่ย เราอย่าใช้แรงงานทำงานอย่างเดียวแต่เราต้องแบบยังไงล่ะ เราต้องเก็บ พูดยังไงดี เก็บเก็บไว้มั่งอะจ้ะเราไม่ต้องขายหมดจ้ะเราซื้อมาเนี่ยไม้เนี่ยอย่างที่ยายพินบอกอะซื้อมาสิบต้นเก็บสามต้นน่ะ แล้วเราก็จะเหลือเหลือไม้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ยายพินก็เก็บสามต้นนะเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู ซื้อสิบต้นน่ะซื้อมาให้ได้สิบต้นปุ๊บถ้าถึงสิบต้นเราต้องเก็บสามต้นพอเก็บสามต้นปุ๊บแล้วเราทิ้ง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 ไว้ลืมลืมสักสองเดือน เราย้อนกลับมาดูไม้พวกนี้สามารถขยายพันธุ์ให้เราได้แล้วนะไม่จำเป็นแต่บอนสีนะทุกไม้จ้ะ ซื้อสิบต้นเก็บสามต้น แล้วเราจะมีไม้ขายทั้งปีจ้ะเนี่ยเหมือนยายพินเนี่ยยายพินมีขายทั้งปีทุกคนชอบ ไอ้นี่เม้นมาด่ายายพินว่าแกปากดี บางคนด่าค่ะคำแรงๆด้วยนะจ๊ะ ว่าด่าแบบนี้เป็นปึงมึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่นะเนี่ยเห็นไหมดูเนี่ย ดูที่ยายพินทำไว้แล้วเนี่ยภูราชินีหินอ่อน ที่ยายพินฝังข้อข้อข้อไว้เนี่ย ข้อเดียวเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เขาขึ้นไปงี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ไปฉีกอ่ะ เดี๋ยวยายพินก็ได้ตังค์อีกแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราทำหน้าเดียวปุ๊บเราก็จะได้ไม้หน้าเดียวเลยเพราะหมดหน้าบอนปุ๊บพอหน้าหนาวคนไม่เล่นบอนกันลมลงคนไม่กล้าเล่นบอนไม่กล้าซื้อบอนหนาวเราต้องหยุดนิ่งเลย แต่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวไหวตัวทันเตรียมเก็บไว้มั่งเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ยายพินไม่ยอมขาย ซื้อมาได้จริงอยู่แต่ยายพินไม่ขายขายแต่ขายไม่หมด เห็นไหม แล้วพอตอนเนี้ย ยายพินสามารถมาตัดยอดได้แล้วเนี่ยตัดยอดหรือขายทั้งกระถางก็ได้ ขายทั้งกระถางโดยที่แบ่งไว้สักสามสี่ยอด ยอดเล็กๆแบ่งไว้ แล้วก็ขายต้นใหญ่ไปยายพินก็จะอยู่ได้ ไหลขาวเนี่ยขายหมดไหมไม่หมดฉันต้องเหลือไว้ ต้องแบ่งไว้สักหน่อยหนึ่ง เหลือเชื้อไว้สักนิดหนึ่ง เพื่อว่า ถึงเวลาวันข้างหน้าเราก็จะได้เอามาขายจ้ะ แต่ถ้าเราขายหมดหมดแล้วหมดเลยจ้ะ อันนี้กล้วยพัดเมื่อวานที่ว่าจะพินเก็บหน่อเขาเนี่ย จะถูกจะแพงจะเงินมากเงินน้อยอะไรก็ช่างครับ ไม่ใช่ว่าโหยต้นนี้ราคาแพงฉันเก็บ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 ต้นนั้นราคาถูกฉันไม่เก็บหรอกไม่ใช่นะจ๊ะ จะถูกหรือแพงเราต้องเก็บเนี่ย พาไลโซยายพินก็เก็บสามยอดเหมือนกัน ยายพินจะเก็บไม้ไว้อย่างละสามต้นน่ะ อันนี้มาเบิ้ลสามต้น เก็บเพื่ออะไรเหรอสามต้นเนี้ยเก็บเพื่อทำทุนจ้ะ แต่เก็บเกินสามก็ได้นะ ถ้าเก็บเกินสามท่านรวย แต่ถ้าเก็บแค่สามต้นเนี่ยท่านจะมีกินตลอดทั้งปีน่ะค้าอะไรขายอะไรก็ช่างก็เก็บสามต้นสามต้น แล้วเราจะมีไม้ขายทั้งปีโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปกลัวลักว่าอันนั้นจะร่วงอันนี้จะรุ่ง ใครบอกว่ายายพินโทรทักมาหานะเราจะขายอะไรกันต่อดีจะทำอะไรดีถึงจะรุ่งถึงจะรวยเดือนนี้เดือนนี้ ไม่ว่าเดือนไหนละจ้ะถ้าทำแบบนี้รับรองท่านไม่ตกแน่ ไอ้นี้เมื่อวานที่ยายพินทำคลิปเนาะมันมันให้หลานถ่ายให้มันไม่นิ่งเดี๋ยวยายพินจะทำใหม่เนี่ย วิธีการนี่ก็คือเนี่ย ฟาเลโซที่ยายพินตัดเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมนะ อันนี้ยายพินล่อลากไว้หลายวันแล้วสามสี่วันแล้วลากดีแล้วอย่างเงี้ย ยายพินก็ตัดชาไว้อย่างเงี้ย ชาให้เพื่อว่าวันต่อไปที่เรามาตัดแล้วก็จะไม่ช้ำเพราะยายพินจะเอานี่ข้อหนึ่ง แล้วเมื่อวานยายพินช้ำนี่อีกข้อหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวอีกสามสี่วันยายพินก็พอลากติดปุ๊บยายพินก็จะมาตัดชาแค่ตรงนี้ ก็จะได้นี่หนึ่งยอด และนี่อีกหนึ่งข้อเข้าใจไหมจ๊ะ ยายพินอาจจะพูดงงไปหน่อยเนาะเนี่ย อีกเจ็ดวันเนี่ยตัดนี่ปุ๊บจะได้นี่ขายนี่ได้หนึ่งยอด สามใบ สี่ใบแหละใบนี้ต้องออกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งอะ สี่ใบกับหนึ่งหลอดนะยายพินตัดนี่ปุ๊บ ได้นี่หนึ่งยอดแล้วก็ นี่หนึ่งข้อหนึ่งข้อเดี๋ยวพอเราทำไว้อย่างเงี้ยพอเราไปลงดินปุ๊บเดี๋ยวเขาก็แตกไม่นานจ้ะไม่ช้าเกินไป พอได้นี่ปุ๊บยายพินก็จะได้นี่อีกตาหนึ่ง ได้นี่อีกตาหนึ่งและนี่อีก นี่แหละผลของการเก็บไม้สามยอด ไอ้นี่นางไหม มันนางไหมหรืออะไรก็ยายพินก็แยกแยะไม่ออกละใครไม่ต้องทักมาถามชื่อบอนยายพินนะเพราะยายพินก็ตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกันแหละ ได้มาในนามนางไหมไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้สวยเสียเหลือเกินเลยเนี่ย สวยมากสวยจนเกินจะเป็นนางไหมละ ยายพินก็เก็บไปสามต้นทำพันธุ์ เพราะต่อไปวันข้างหน้าราคามันจะถูกหรือแพงไม่รู้ละแต่ว่าฉันก็มีสามต้นนี้แหละไว้ทำพันธุ์ข้างหน้าถ้าขายหมดแล้วหมดเลยก็คือหมดจ้ะ แต่ถ้าเก็บสามต้นสามต้นต่อไปเราก็จะมีพันธุ์อยู่เรื่อยๆ อันนี้พระนคร อยากบอกอยากเล่าและอยากคุยกับเพื่อนๆเฉยๆจ้ะ สำหรับคนทำไม้มือใหม่อะ ถามว่าจะพินมือใหม่ไหมแม่ก็ใหม่นะ ใหม่แต่ก็ได้หนึ่งปีเต็มแล้วเนี่ย บางคนทำได้หน่อยหน่อยนึงแล้วพอท้อท้อก็ทิ้ง ยายพินจะไม่สนับสนุนให้เพื่อนๆหรือลูกหลานทั้งหลายลาออกจากงานมาทำไม้นะ ให้ไม้อะ การทำไม้ขายเนี่ยเป็นแค่อาชีพเสริมจ้ะอย่าทำเป็นอาชีพที่แท้จริงเพราะว่าอนาคตวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ถ้าวันนี้เรายังอยู่ได้อยู่เราก็ทำเป็นอาชีพเสริมในยามว่างงานจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ